Quasar และพลังงานมหาศาลจากหลุมดำ Quasar คืออะไร Quasar คือวัตถุท้องฟ้าที่สว่างที่สุดชนิดหนึ่งในจักรวาล เกิดจากหลุมดำซุปเปอร์แมสซีฟที่กำลังดูดกลืนสสารรอบตัวอย่างรุนแรง นักดาราศาสตร์คิดว่ามันเป็นดาวที่สว่างมากในคลื่นวิทยุ แต่ความจริงแล้ว Quasar คือใจกลางกาแล็กซีที่มีหลุมดำมวลมหาศาลอยู่ ทำไม Quasar ถึงสว่างมาก เมื่อก๊าซ ฝุ่น หรือดาว ถูกแรงโน้มถ่วงของหลุมดำดึงเข้ามา สสารเหล่านี้จะหมุนวนรอบหลุมดำเป็น แอครีชั่นดิสก์ ในดิสก์นี้สสารถูกบีบอัดและเสียดสีกันจนร้อนจัด ทำให้ปล่อยพลังงานออกมามหาศาล ทั้งในรูปแสงที่มองเห็น รังสี เอ็กซ์ อินฟราเรด และคลื่นวิทยุ พลังงานจาก Quasar อาจสว่างกว่ากาแล็กซีทั้งกาแล็กซีรวมกัน เพราะกระบวนการนี้เปลี่ยนมวลเป็นพลังงานได้มีประสิทธิภาพสูง ซึ่งมากกว่าการเผาไหม้เชื้อเพลิงเคมีหลายล้านเท่า Quasar เรียกได้ว่าโหมดกินจุของหลุมดำ หลุมดำส่วนใหญ่เงียบและมืด เพราะไม่มีสสารเข้ามามากพอ แต่เมื่อได้รับสสารจำนวนมากพร้อมกัน หลุมดำจะเข้าสู่โหมดกินจุ แอครีชั่นดิสก์ ร้อนจัด หมายถึงสว่างมหาศาล ช่วงเวลานี้เองที่เรามองเห็นเป็น Quasar จึงอาจเรียก Quasar ว่า งานเลี้ยงบุฟเฟ่ต์จักรวาลของหลุมดำนั่นเอง สำหรับลำพลังงานที่เรียกว่าเจตและผลกระทบต่อจักรวาล บาง Quasar ปล่อย relativistic jets ลำก๊าซและอนุภาคที่ถูกเร่งเกือบความเร็วแสงออกไปตามแนวขั้วแม่เหล็กของหลุมดำ เจ็ตเหล่านี้พุ่งได้ไกลนับพันถึงล้านปีแสง มีผลกระทบต่อการกระจายก๊าซในกาแล็กซี และอาจทั้งส่งเสริมและยับยั้งการเกิดดาวดวงใหม่ Quasar คือช่วงที่หลุมดำซูเปอร์แมสซีฟกินสสารอย่างหนักจนเกิด แอครีชั่นดิสก์ ร้อนจัดและสว่างจ้ามาก จนสว่างกว่ากาแล็กซีทั้งกาแล็กซีรวมกัน พลังมหาศาลนี้เกิดจากการเสียดสีและบีบอัดของก๊าซรอบหลุมดำ ไม่ใช่จากหลุมดำโดยตรง บาง Quasar ยังปล่อยพลัมพลังงานความเร็วสูงที่เรียกว่าเจตออกไปไกลๆเป็นพันพันปีแสง ซึ่งส่งผลต่อการก่อตัวของดาวและวิวัฒนาการของกาแล็กซีรอบข้าง การศึกษา Quasar ในยุคแรกของจักรวาลช่วยให้นักดาราศาสตร์เข้าใจว่าหลุมดำขนาดใหญ่โตเร็วได้อย่างไร และสภาพแวดล้อมในจักรวาลยุคแรกเป็นอย่างไร สั้นๆ คือ Quasar เป็นไฟฉายที่ส่องให้เราเห็นถึงเรื่องราวและความลับของจักรวาลในอดีตอันไกลโพ้นนั่นเอง
ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ